สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงกระบี่แล้วนะเพื่อนนี่ครับ ถึงกระบี่และนี่คืออ่าวนางครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบ สิบแปดนาฬิกาครับเพื่อน หกโมงเย็นแล้วครับ มาถึงเย็นครับ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนนะเพื่อนถ่ายคร่าวๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ครับตอนที่แสงสวยๆครับเพื่อนนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วเพื่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับถ้าแสงสวยๆเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนครับ เมื่อวานนอนนี่นะครับเพื่อน <coughs> บี ทู ครับ บี ทู กระบี่ ครับ มีสระว่ายน้ำนะเพื่อนนี่ครับ วิวเขาก็เป็นวิวภูเขาเพื่อนนี่ครับ สวยมากนะเพื่อนผมแพนกล้องให้ดู นี่ครับ บรรยากาศอยู่ในห้องก็จะมองเห็นนะเพื่อน ผมนอนชั้นสี่ครับเมื่อวาน เห็นชัดมากครับภูเขาอันนี้นี่ครับบรรยากาศรอบๆโรงแรม บี ทู เดี๋ยวเจอกันครับที่ ริมทะเลครับเพื่อน มาถึงแล้วเพื่อนเช้านี้กินข้าวเสร็จแล้วก็มาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศเพื่อนนี่เป็นอ่าวนางครับเพื่อน แล้วตรงนู้นครับนู่นครับนู่นครับที่ป้ายขาวๆตัวหนังสือครับอาดนพรัตน์ธาราครับเพื่อน ตรงนู้นครับเพื่อนเป็นหาดครับ แล้วตรงนี้นี่เป็นอ่าวครับอ่าวนางเพื่อนนี่ ครับอ่าวนางเดี๋ยวพาไปลงไปเดิน ริมทะเลครับเพื่อนครับ มีปูนะเพื่อนครับปูตัวเล็กๆนะครับเพื่อนเนี่ยมันมุดลงไปแล้วมุดลงไปแล้วนี่ เห็นคนจะวิ่งวิ่งหนีครับนี่ครับนี่ครับแล้วมันจะมุดทรายลงไปเลยนะเพื่อนนี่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 มุดลงไปแล้วครับนั่น โอ้ตัวนี้เยอะเลยครับเพื่อนปูครับปูตัวเล็กๆครับนะครับนะครับเวลามันเห็นคนแล้วมันจะมุดลงไปใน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 ทรายนะเพื่อนนี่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 ครับนี่ครับนี่ครับนี่เพื่อนดูนะ นี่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 มุดลงไปแล้ว นี่ เพื่อนเพื่อนนะครับ เป็นกองทัพเลยเพื่อนนั่น โอ้โหปูครับ เขาเรียกปูเลยเนี่ยเพื่อน เวลามันเห็นคนแล้วมันจะมันจะวิ่งเข้าไปในมันจะเจาะรูลงไปในทรายนะเพื่อนนะครับ โอ้เยอะมากกันเพื่อน หลายพันตัวเพื่อนโอ้นะครับนะครับไปแล้วครับ ไปละไปละนะครับ มุดละบางตัวก็มุดแล้วครับนะครับบางตัวก็ยังยังนั่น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  นี่ เขาเรียกปูแล้วเพื่อนคอมเมนต์กันมาได้นะเพื่อน สำหรับใครที่รู้จักนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยบอก เอฟ ซี หน่อยครับ เนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ นี่นี่ มุดลงแล้วนั่นครับ ตกใจคนนะเพื่อนนั่นนั่นนั่นลงมาละ เดินดูทะเลนะเพื่อน ขึ้นแรงครับ แรงมากตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วครับ โอ้เห็นไหมครับเรือครับ เรือโอ้ครับ ขึ้นแรงมากครับเช้านี้ก็ก็ก็ยังแรงอยู่ จริงๆแล้วแผนคือ แผนคือจะนั่งเรือไปเกาะพีพีนะเพื่อน แต่ว่าดูแล้วครับคลื่นลมแรงครับเพื่อน ไม่กล้าไปครับกลัว ก็เลยมาแค่ แค่มาเอาเด็กๆพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันเพื่อนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะครับเด็กๆมาเล่นน้ำกัน โน่นครับโน่นอ่า เดี๋ยวมันจะย้อนแสงนะถ่ายทางนี้ไปอ่ะ นะครับเด็กๆมาเล่นน้ำก็พอแล้วเพื่อน น่าเสียดายครับว่าจะไปเกาะพีพีซะหน่อยครับ ถ้าได้ถ้าขึ้นไม่แรงนี่คงจะได้ถ่ายมาให้เพื่อนได้รับดูรับรับชมกันนะเพื่อน แต่สำหรับผมแล้วแค่เห็นทะเลแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเพื่อนครั้งแรกครับ กับทะเลสามที่เพื่อน ที่หาดจอมเทียนครับพัทยาที่แรกแล้วก็ที่ที่สองก็คือ อ่าวมะนาวครับประจวบ อันนี้ก็เป็นที่ที่สาม จริงๆแล้วน่าจะมีเกาะพีพีอีกที่ที่สี่แล้วเพื่อนแต่ว่านี่ครับอย่างที่เห็นนะเพื่อนขึ้น ขึ้นแรงครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะเพื่อนรอบหน้าถ้ามานี่ไปเกาะแน่นอนครับเพื่อน แต่จะเป็นเกาะไหนนี่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับว่า จะไปอ่าวไหนไปหาดไหนครับ สวยครับสวยมากเพื่อน โน่นครับเรือครับมีหลายลำเลยเพื่อน โน่นนะ หลายลำเลยครับ แต่เมื่อวานนี่ น้ำตอนเย็นมันจะเยอะนะเพื่อนนะครับขึ้นมาถึงโน่นครับ แต่วันนี้นี่มันเช้าแล้วครับตอนเช้ามันจะลดลงนิดนึง ตอนเช้า ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเพื่อน บรรยากาศทะเลครับ ครั้งแรกของคนชายแดนครับ <laughs> แต่ว่าทริปนี้นะครับทริปนี้ก็ยังไม่จบแค่นี้นะเพื่อนเพราะว่า ขากลับก็จะไปแวะแวะเที่ยวครับเพื่อน เที่ยวขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอดูรอติดตามเพื่อนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็จะจะถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะเพื่อน กดติดตามไว้เลยนะเพื่อนครับ กับทะเล นี่ครับเด็กๆก็จะเล่นน้ำกันละนี่ครับ นี่
น้ำดำมันลูกน้ำดำมากเลยนะดูดิ
พอได้บรรยากาศครับเพื่อนครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ครับ อี พี ที่เท่าไหร่ครับ อี พี ที่สี่ที่ห้าหรือเปล่าครับ สำหรับกระบี่ครับเพื่อนกระบี่อ่าวนางครับเพื่อนทางนู้นครับอ่าวนาง แล้วข้างหลังนี่จะเป็น หาดหาดอะไรนะหาดนพรัตน์ธาราเพื่อน นพรัตน์ธาราไม่รู้ครับผมกำลังซื้ออยู่ เสียงอาจจะเบาๆนะเพื่อนนะเพราะว่าเสียงคลื่นดังครับ เสียงคลื่นเสียงลมดัง โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะไว้เท่านี้ครับเจอกัน อี พี หน้าครับเพื่อนครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อน สวัสดีครับ